คุณกำลังละเมิดลิขสิทธิ์อยู่หรือเปล่า การใช้งานอินเทอร์เน็ตในแต่ละวัน ไม่ว่าจะเพื่อผ่อนคลายความเครียด หรือศึกษาค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆ การนำเอาสื่อมาใช้ในการเรียนการสอน ล้วนมีส่วนเกี่ยวข้องกับลิขสิทธิ์ไม่มากก็น้อย และเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรากำลังละเมิดลิขสิทธิ์ งั้นไปดูตัวอย่างเพื่อให้เห็นภาพชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ การหาซื้อหนังสือความรู้ บทเรียน บทความ กว่าจะเขียนและรวบรวมเนื้อหาข้อมูลต่างๆ เพื่อจะได้หนังสือสักเล่ม ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ แล้วถ้าวันหนึ่งมีใครนำหนังสือหรือผลงานของคุณ ไปถ่ายเอกสารและนำไปขายในราคาที่ถูกกว่า นำไปแจกจ่าย หรือปล่อยไฟล์ให้ดาวน์โหลดฟรี คงเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสำหรับเจ้าของผลงานเป็นอย่างมากเลยค่ะ การกระทำแบบนี้คือการละเมิดลิขสิทธิ์ อย่านำไปปฏิบัติกันนะคะ ก่อนนำสื่อมาใช้งาน ควรตรวจสอบแหล่งที่มาให้ชัดเจน มีการอ้างอิงเจ้าของลิขสิทธิ์ และการนำไปใช้ในขอบเขต ข้อกำหนดที่เจ้าของผลงานได้ระบุไว้นะคะ